สวัสดีนะครับผม อ่ะ หมดแล้วครับไม่มีมาแล้วครับทางร้านบอกว่าหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดใหม่นะครับผมลูกลูกรอกนะลูกรอกเตะสายพานนะครับแบบตัวใหญ่ ก็ของที่แล้วก็มีมาอ่าสี่ห้าลูกครับหมดไปแล้วอันนี้สั่งมาใหม่ครับ นี่ครับ อันนี้จะ เป็นลูกเล็กครับ จะเป็น อันนี้เป็นเลสนะมันเป็นอันนี้เป็นเลสครับ ลูกใหญ่มันจะเป็นเลสลูกเล็กนี่จะเป็นอลูมิเนียมครับ ลูกเล็กนี่เก้าร้อยครับ เก้าร้อยห้าสิบรวมส่งครับ ราคา <coughs> ส่วนอันนี้เลส พันร้อยห้าสิบครับ นี่ นี่ครับ ประมาณนี้ อ่ามันจะแตกต่างกันอย่างนี้นะครับเนี่ย นี่ครับ ทำไมอ่าก็มีหลายท่านทักมาถามว่าทำไม ใช้ลูกใหญ่มันดีแบบไหนครับมันดีตรงที่ว่าลูกปืนมันไม่ค่อยแตกนะครับ อ่าถ้าเป็นลูกยิงเล็กอะรอบมันมันจะมันจะจัดกว่ามันจะแตกง่ายนะครับอันนี้ก็จะแตกช้ากว่าครับก่อนใช้ก็ อ่าใครที่สั่งผมไปก็ก่อนใช้อัจจารบีก่อนนะครับทุกครั้ง เนี่ยเขาจะมีหัวอัจจารบีมาให้นะครับนี่อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับลูกเล็ก อ่าเก้าร้อยห้าสิบบาทครับรวมส่งอันนี้ก็พันร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะอันนี้เป็นเลสนะครับลูกใหญ่เป็นเลสอ่า นี่ครับสำหรับใครที่สั่งผมไว้นะนี่ครับ มาแล้วครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูบังโคลนนะครับมันมีตอนนี้ก็มีของเข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับผมบังโคลนตอนนี้มีสีดำสีส้มนะครับ สีน้ำเงินสีเขียวอ่าตอนนี้สีเหลืองน่าจะมาวันอังคาร อ่าคู่ละ สามพันห้าร้อย บาทครับไม่รวมส่งนะอันนี้คือราคามารับเองนะครับ สามพันห้าร้อย บาท ถ้าส่งด้วยมีปลายทางก็อีกคู่ละห้าร้อยบาทรวมเป็น สี่พัน นะครับถ้าส่งด้วยรวมปลายทางแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆก็มารับเองดีกว่าครับไม่ต้องเสียค่าส่ง มีขาครับนี่ครับชุดขาชุดขาก็มีนะครับชุดขาน็อตครบนะครับ น็อตครบก็คืออย่างนี้ ก็จะมีขาคาดบนคาดหลังนะครับ ขาค้ำกลางแบบนี้แล้วก็ ตรงซองผานไอ้ตรงตรงรูสลักอ่ะมันจะมีห้าชิ้นแล้วก็นี้ทั้งนี้หน้าครับ ขานี่ชุดละพันห้านะครับ ขาชุดละพันห้าถ้าเกิดว่า มันไม่รวมกับบังโคลนนะมันแยกกันนะครับ ขากับบังโคลนไม่รวมกันขาชุดละพันห้าบังโคลนคู่ละสามพันห้าครับเป็นพลาสติกเหนียวรถเหยียบไม่แตกครับ แล้วก็ นี่ครับ ใครตามหาอยู่เกลียวปรับกับของปืนใหญ่คู่นี่ นี่ครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับรวมส่ง แหมมีทุกอย่าง เยอะเหลือเกินขายของหน่อยคลิปนี้แท่นเครื่องครับ แท่นเครื่องอ่า แท่นเครื่อง หนึ่งพัน ห้าสิบบาทครับรวมส่ง วินนกครับ วินนกหนึ่งสี่หนึ่งหน้าเก้าครับ อาจจะนี้พันสี่ลมส่งครับนี่ฟังดีนะย้อนดูคลิปอ่ะนะครับ สายพานครับสายพาน มีเยอะแยะครับสายพานจระเข้ครับนี่จระเข้ นิ้วละสองบาทห้าสิบครับค่าส่งสามสิบบาท แต่ถ้าใครสะดวกมาเอาเองก็วิ่งมารับเองดีกว่าครับ แล้วก็ สี่จุดสาม วิน สี่จุดสาม ก็มีนะครับ อันนี้วินเนียมครับวินเนียม วินเนียมแพงมากครับลูกละพันโอ้โห อันนี้ สี่จุดสาม ครับ นี่ครับ สี่จุดสาม กล้องซีนไปครับเดี๋ยวสนิมแดก แล้วก็ชุดท่อชุดกรองนะครับ มีเอามาติดไว้แต่ว่ายังขายไม่ได้หรอก ก็มีพวกสั่งมาทีละอันสองอันเดี๋ยวแถมใครสั่งของแล้วแถมติ๊กเกอร์ไปด้วยครับ นี่ครับติ๊กเกอร์ไปแปะให้ลกรถนะครับฝากไปแปะแบบ ให้เลอะเทอะรถหน่อย แล้วก็ อ่ะนี่ครับ ล้อเหล็ก หาเจ้าของไม่เจอครับปล่อยเลยแล้วกัน คู่ละหกพันครับใครสนใจก็วิ่งมารับเองได้ส่งได้ครับมีปลายทางครับถ้า สู้ค่าส่งกับปลายทางค่าปลายทางไหวนะครับ ปลายทางก็ค่าส่งมันอยู่แปดร้อยครับปลายทางน่าจะประมาณสามร้อยก็รวม ค่าส่งกับปลายทาง เอ่อพันพัน พันร้อยครับแต่ราคาล้อนะมันหกพันแต่ถ้าใครจะเอาก็มาวิ่งมาละมาเอาที่เองที่บ้านดีกว่าครับหกพันครับ มันส่งได้อยู่แล้วอ่ะโอเคครับ นี่ครับใคร หาอยู่รีบครับอันนี้ผมเพิ่งถ่ายคลิปลงให้นะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ